โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับเกมใหม่นะครับ Naruto x Boruto Ultimate Ninja Storm Connection นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมที่จะปล่อยออกมานะครับ เป็นภาคต่อของเกม Naruto Storm 4 ซึ่งได้มีการบอกมาถึง 2 ตัวละครใหม่นะครับ ก็คือตัว Naruto ร่างแบริออนนะครับ แล้วก็ซาสึเกะร่าง Supporting Kage นะครับ ก็ทั้ง 2 ตัวละครเนี้ยคือมันยังมีอินตราอาชูล่าอีกด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ปล่อยมา 4 ตัวแล้วนะครับสำหรับ Naruto Connection นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอยากจะบอกว่าเจ๋งมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่าแบบภาพตรงแบริออนอ่ะมันสวยมาก มันแบบโอ้โหดูแบบดูเจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวของซาสึเกะนี่ ulti ผมคิดว่าค่อนข้างอลังการมากเลยนะ ก็คือมาเริ่มกันที่ Naruto แบริออนนะครับ ก็ในภาค Naruto แบริออนเนี่ยมันจะเป็น base นะครับ มันจะเป็น Naruto ร่างปลดปล่อยจักระธรรมดานะครับ หรือก็คือคุรามะโหมดปกติเลย แล้วเวลาพอเปลี่ยนร่างเนี่ยถึงจะกลายเป็นแบริออนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างเจ๋งนะ จริงๆตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแบบเป็นแบริออนมาตั้งแต่เริ่มนะครับ แต่ว่ายังเป็น Naruto อยู่ก็ถือว่ายังคงคอนเซปต์ของอนิเมะได้นะครับ ก็คือมันจะมีระยะเวลาจำกัด ซึ่งมันก็เป็นปกติของการเปลี่ยนร่างอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเอาตามเกม Naruto Storm 4 นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเจ๋งมากเจ๋งมากแล้วก็คือแบบพอมี Naruto ร่างใหม่อ่ะก็คือร่างจักระธรรมดาใช่ไหมเพราะว่าในภาค Storm 4 เนี่ยมันจะมีแค่แบบเป็นชุดโฮคาเงะปกติเลยนะ ยังไม่ได้แบบใช้จักระคุรามะอะไรเลย แล้วก็ตัวของซาสึเกะเนี่ยซาสึเกะค่อนข้างดีนะ ผมคิดว่าค่อนข้างดีนะครับ ulti ที่เรียกว่าโอ้โหอลังการมากเลยนะคิริน2ตัวโคตรยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่แบบยิ่งใหญ่มาก ก็คือแบบผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกแบบอยากซื้อเกมนี้มาเพิ่มด้วยนะครับสำหรับผมก็รู้สึกแบบน่าสนใจขึ้นนะครับ2ตัวละครนี้รู้สึกว่าแบบคือแบริออนทำออกมาได้ดีมากนะครับ ดูแบบโหดูพริ้วดูสวยดูเท่มากเลยนะครับ ประมาณนี้ครับมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครใหม่นี้บ้างนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ไปละสวัสดีครับ